ก็มาอยู่กันใน 3.08 กูก็ไม่รู้นะว่ามันอยู่ไหน ปานกหวีดเรียกมันก่อน
ผิวปาก
เออ มึงเดี๋ยว อย่า เดี๋ยวกูจะสร้างบ้านแถวๆ เออ กูไม่สร้างแล้ว กูมีคนอยู่
เอา
มันมีคน กูจะต้องสร้างตรงเสา ไม่ก็ตรง เฮ้ย เฮ้ย กูเจอตุ๊กตาหมีน่ารักชิบหาย
ผิวปากนี้
สร้างบ้านที่ต่ำก่อนปะ
เอาดิเอาดิเออเออติดติดเออเออติด
เออเดี๋ยวกู save บ้านแป๊บนึง กูเอาของออกก่อน เกะกะ
อืม
กูเจอตุ๊กตาหมีซึ่งแม่งโคตรน่ารักเลย
อุ้ยเจอแล้ว
นี่ไง ฉายาชิคเก้น KFC
ว้าว หน้าบ้านเลยเดี๋ยวกูไปหาอาหารให้
เออเดี๋ยวกูสร้างกำแพงก่อนไม่งั้นเดี๋ยวชิบหาย
อาหารอยู่ใกล้ๆเลยมึง
โอ้เดี๋ยวมึงไปเก็บอาหารมาก่อนก็ได้แล้วก็เอามากองกองจริงๆมึงเก็บไว้กับตัวมึงก่อนก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวมีคนหยิบไป
โอ้โห เกลี้ยงแม่งเบคอนขโมยไปแน่เลย ปีซ่า
นี่ไง
ปีซ่า
ลงอาหาร
เนี่ยตกกระจก
ก็ถ้าสมมติว่าทุกคนได้ยินเสียงเราว่าเสียงเรามันแหบแห้งก็ไม่ต้องห่วงตอนนั้นเพิ่งเล่นเกมผีมาแล้วกรีดแล้วมันเจ็บคอค่ะ
โซแซดมากๆค่ะ
ใช่ค่ะแต่คนแล้วเขาก็กรีดอย่างเดียว ชิด
โอ้ย
ชิบหาย
ไฟดับแล้ว
เอาไฟก่อนไหม กูสร้างกำแพงบ้านไม่ได้กูเพิ่งเอา
เอาไฟเออเออเออมึงบักบักกูบักเออไม่บักแล้ว
ไฟก่อน
โอ้ยกูบักมึงกูบักเออ
มึง
มึง
อะไร
เกมกวนส้นตีน
เอามาวางก่อนก็ได้
ยังไง
มึงเอามาแปะตรงกำแพงก่อนแล้วกูจะต้องวางไม้เพราะว่า
ไม่ค่ะ นี่ไฟอันนี้สว่างกูชอบไฟ
เหมือนจะบ้านจะไม่เน้นสวยนะแต่ก็ไม่เหลือ ชอบบ้านเน้นสวยค่ะพอดี แล้วก็วางโต๊ะกระจกลง เอาโต๊ะกระจกมาทำเป็นประตูดีป่าวะ
เออ น่าจะดีนะ
เนี่ยประตู หมีกูจะกระเด็นมึง
อืมอืม
ตอนนี้คือกูกำลัง
อุ้ยไฟตรงนี้มันเปลี่ยนสีได้ด้วยอะ
มึงลองเอามาดิ เดี๋ยวกูหาโต๊ะกระจกเพิ่มแป๊บนึง ตอนนี้สิ่งที่เสียวมากๆก็คือกลัว SCP มา ไม่ถึงมันมาวะ เมื่อกี้กูเห็นแวบๆ กูตาฝาดแน่เลย
นี่ไงไฟเปลี่ยนสี มึงตรงไหนหน้าบ้านกูเอามาแปะ
เนี่ยตรงนี้หน้าบ้าน เฮ้ยไอ้ไซเบีย
ไหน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  กูบ้ากูบ้ากูบ้า
วิ่ง
โอ๊ยจะตายกูจะตาย โอ๊ยจะตาย
เราใต้เตียงกัน
เออ
เห็นจะใช่ไหมคะทุกคน
ไม่เหลือ
เพื่อนเขาไปสวรรค์แล้วค่ะ อย่าได้ไปสวรรค์อย่าได้ไปสวรรค์อย่าได้ไปสวรรค์นะกูแหลก
เหี้ย
เชียร์แล้วไม่มาพอดีกูไม่น่าพูดเลยว่ะ โอ้ย
โอ้โหไกลซะด้วย
เชี่ย กูจะรอดอยู่แล้ว แล้ว
เฮ้ยมึงเอาสไลเดอร์ปะ
เอา มึงกูจะรอดอยู่แล้วแล้วประเด็นคือ พอกูจะเข้าใต้เตียงปุ๊บ กูโดนตบตาย เอาเตียงสองชั้นไปก่อน เตียงสองชั้นมันหลบไอ้ SCP ตัวใหญ่ได้
อุ้ยอาหาร
เอาเตียงอ่ะอ๋อ
ได้ โอเคกูเดินทางไปบ้านดีกว่า
เออกำลังเดินทางไปบ้านพร้อมเตียงสองชั้นเพราะว่าถ้าหนูว่าแบบ มีพนักงานเข้ามาแล้ว เอาเตียงสองชั้นมาแอบแล้วก็เก็บกล่องยาด้วยมีกล่องยาอยู่ มั้ง
ไป
เออแต่กล่องยาอยู่ไกลว่ะอยู่ตั้ง900กว่าเมตร
อืม เย่ใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียวเท่านั้น
คลิปนี้มีคำหยาบ
ไอ้สัสแล้วเพิ่งมาบอก
นะครับ ขอโทษได้ไหมล่ะ แต่มันหลุดไปแล้วหลุดไปเยอะด้วย เยอะมากด้วยหลุดไปเยอะมากๆด้วย
เอ้ยเจอเพื่อนสวัสดี จะทำตัว friendly เพราะว่ากูไม่มีที่อยู่ โอเคกูกลับมาตกแต่งหน้าบ้านกูต่อ
กูว่าควรสร้างหลังคานะเพราะว่าไอตัวใหญ่มันกระโดดเข้ามาได้แต่ว่าประตูแค่นี้น่าจะพอแล้ว
โอเค
เอ้ย
กูจิกไฟแป๊บ
แต่ก่อนชอบสร้างบ้านตรงนี้ชิบหายเลย
กูชอบไฟแบบนี้ว่ะ
ไหนอะ
ที่กูเอาไปแปะหน้าบ้านอะ
มันก็น่ารักนะ เราจะมา สร้างบ้าน กับ คุณปัญญา ที่ชื่อได้ฉายาว่า
ฝืน
Chicken KFC ตำนานไก่ย่างไม่มีวันจบไก่ทอดไม่มีวันหาง
<laughs>
เสียงหัวเราะเขารู้ก็รู้ว่าเขามีความสุขมาก
แหมอ้ายก็
ๆปัญญาเกิดอาการเกย์
กูใส่หูฟังดีกว่า
โอเคเดี๋ยวรอนางใส่หูฟัง
โอเคเสร็จแล้ว <coughs> เราเฮ้ย
เฮ้ยใครอ่ะใครอ่ะเฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยอีนี่มันจิกไม้
ไม่เป็นไรหรอกเรา สร้างใหม่ได้นะแต่กูแค่หัวร้อนนะแค่นั้นแหละ
พอดีว่าเป็นคนขี้แค้นอะ
ผมผิดไหมที่ผมหัวร้อน เออกูแค้นกูจะไปบุกบ้านมันกูจะไปบึ้มบ้านมัน
อืม กูว่าอันนี้อาจจะไม่ใช่บ้านมันจริงๆอาจจะเป็นบ้านที่คนอื่นสร้างมันน่าจะมาอยู่
อาจจะแต่ว่ามันติดว่ากูไม่อยากให้มันอยู่ใกล้บ้านกูแล้วนะ
อืม
เริ่มระแวงแล้วเนี่ย เดี๋ยวฝากเอาไม้พาเลทมาหน่อยเดี๋ยวจะเอามา ไอ้นี่เอามาสร้างหลังคา
เอ้ยนี่ไงไฟ
เออมึง เออมึงหยิบ
ดินสอที่กูอยากได้
เออมึงหยิบมาเลยเดี๋ยวเอาไม้มาด้วย สักพักเจ้าของบ้านเขากลับมาบอกไม้กูหายไปไหนหมด
I'm so sorry กูก็นึกว่าแบบไม่มีคนอยู่
เออเคยเป็นกูจำได้เลย เดี๋ยวกูต้องสร้างกำแพงแล้วก็ เออตรงเตียงนอนตรงเนี้ย เตียงสองชั้นดิ เดี๋ยวจะเอากระจกมาปิดด้วยเพราะว่านาง สร้างบ้าน ตอนนี้คือรีบรีบสร้างอยู่นะเพราะว่ากลัวมันมา เนี่ยที่หลบภัย เออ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 
แถวนี้เลยเห็นแวบๆอะเห็นหางตา
จริง ขอตรวจสอบประตูอย่ามันเข้าออกได้ป่ะประตูตรงเนี้ย
อืม
เรามาเข้าหน่อยดิ เข้าได้ปะ ถ้าตะแคง
ได้
ทำไมกูตะแคงแล้วมันไม่ได้กูตัวอ้วนป่าวะ
เกี่ยวเลยเหรอวะ
ไม่รู้อะเอ้ยเหี้ยไฟอ๋อ ทำไมตัวแคงไม่ได้อะกูตัวอ้วนแน่เลย
มึงปรับประตูก่อนก็ได้ อีไฟกูยังไม่เลิกจิกไฟอันนี้
ติ๊กมาก่อน
จิกหมดไม่สนลูกใคร
อืม สร้างบ้านแบบไม่เน้นสวยแต่เน้นน่าอยู่ คือบ้านนี้มันแอบเสียงตรงที่ว่า เวลาเราสร้างแล้วมันจะชอบไม่นี่มันจะชอบ คือมันสามารถหลุดได้แค่นั้นแหละ คือมันสามารถกระโดดเข้ามาได้ SCP ซึ่งเป็นแบบที่แต่ก่อนสมัยตอนยังไม่เติมคือเล่นโคตรบ่อย
อืม
คือโคตรชอบเลยแบบ
เออ เออจริงตอนที่ SCP ฮิต
มากๆ
อะ อืม เออเดี๋ยวกูติดไฟแค่นี้ก็พอละกูขี้เกียจ
เฮ้ย SCP เหรอ ไม่ ทำไมกูรู้สึกว่าเห็น SCP ตลอดเวลา
เออเหมือนกูเลยเอ๊ะ เฮ
ปิด้บ้านด่วนปิดบ้านด่วนปิดบ้าน
พูดถึง รอกูด้วย เอ๊ะ
มึงเข้ามาก่อนกูเพิ่มปรับประตูใหม่มึงน่าจะเข้าได้ แต่กูเข้าไม่ได้ อ๋อมีประตูหลังบ้านด้วยนะเนี่ยไอ้เหี้ยดูดิ
มึงเห็นหมี มึงเห็นหมีมึงปะ
เออเฮ้ยอย่าเตะดิ อย่าอีสัตว์
<laughs> สนุกค่ะ
หลบก่อนเดี๋ยวกูจะเอาหมีมาวางไว้นี่
โอ้โหอาหารเยอะอี
เป็นห้องนอนและห้องหลบภัยในเวลาเดียวกันมึงจะนอนชั้นล่างชั้นบน
กูนอนได้หมดกูนอนชั้นล่างก็ได้
เออนี่มีหมีมึงเนี่ย เดี๋ยวกูเอาอาหารมากองก่อน อ้าวไม่มีอาหารเลยกูเพิ่งรู้ ขอกินพิซซ่าหน่อยไหม
ฉันรู้ความลับแก
คืออะไร
แกเป็นเกย์
เป็นแกมไก่ที่ตาไม่แดง
แกเป็นเกย์กระต่ายเกย์ค่ะทุกคน
มันไม่ได้เกย์ค่ะอย่าไปเชื่อมัน
เฮ้ยมึงมันมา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 
กูความรู้สึกเลยอะ กูจะออกไปเอาของ
เออ
เราผลักไม่ได้เหรอ
นะคะตัวเหล็ก ผลักไม่ได้อ่ะ
กูก็ผลักไม่ได้ชิบหาย ทีนี้ถ้ามันกระโดดขึ้นมานี่ทำไงวะ
ไม่รู้ดิอันนั้นชิบหาย
แบบแท้ๆอะ
<laughs> ตัวใครตัวมันนะเพื่อน
เออมึงเข้ามาหลบตรงนี้ก่อนก็ได้นะ
ว่า
ถ้ามันจะเข้ามันออกไปแล้วมันออกไปแล้ว แต่ไม่เสี่ยงน่าจะดีว่ะ ดีตรงนี้เป็นกระจกไม่คือกูไม่เห็นนะอารมณ์
อืม
มีประตูหลังบ้านออกไปทางประตูหลังบ้านก่อนก็ได้
เออกูว่ากูจะไปปล้นของสักหน่อยแค่
เออรีบเอาไม้มา
กูไปเอายาก่อน
ดีมีประตูหลังบ้านไอ้สัส นี่ถ้าไม่มีทำไงวะ
จริง <coughs>
ลาวาหลังคาแบบแพ็ค
เฮ้ยมึง มึงอ้า อ้า
แต่งก็ได้
เออโอเค <coughs> แล้วตอนเช้ามันจะออกได้ใช่ไหมเพื่อน
ถ้าออกไม่ได้นี่ตายเลยนะคือกูต้องเอาไอเตียงสองชั้นออกแป๊บนึง น่าจะเอาออกไปเอาของได้อยู่
เออกูก็ว่าทำไมมันขับไม่ได้
เดี๋ยวกูออกไปเอาของมันมึงน่าจะไม่เป็นไรหรอกมั้ง เออเช้าพอดีเลย
ตีเช้าแล้ว
เออเอาทีวีปะ
มึงออกไม่ได้
เอาเตียงสองชั้นออกให้มันวิ่งออกไป กระจกด้วยกระจกกระจกกระจกไว้
ไปออกไป ไปดิติดหมีเฮีย
คนรู้สึกไง
ออกไปดิ เออ
เนี่ยมึงทีวี สร้างห้องนั่งเล่นดีกว่า
ชิบ
แล้วเดี๋ยวเอาโซฟาแล้วก็โซฟา ปึ๊บปึ๊บ เออ โยะ อาหารขโมยคือนางเอาโซฟาไป แล้วก็เอาอาหารเราไปหมดเลยครับผม
ใช่ใช่แค้นมากค่ะเอาอาหารไปหมดเลยแล้วมันก็ไปยืนแดกบนหลังคาบ้านกูเอออ้า
เออเดี๋ยวกูไปรับมึงนะเพราะว่ากูเป่านกหวีดไม่ได้
โอเค มึงแล้วคือมันเอาอาหารไปกูยังไม่ว่านะเว้ยเพราะว่าเดี๋ยวกูไปหาใหม่ได้
เฮ้ยมันกลับมามันกลับมา
แต่มันเล่น มันมาเล่นเอาบ้างอ่ะดูสภาพมันน่าตบปะ
เออ อยากส่องมันอะบ้านมันอยู่ไหนวะอ๋อบ้านมันอยู่นี่โอ้ หรือเปล่าวะใช่ปะ ไม่ใช่บ้านมันหรอกมั้ง คือเราพิมพ์บอกไปแล้วนะคะว่า Do not steal my food and broke all house ซึ่งเขาไม่หยุดเราเขาก็ไม่ฟังด้วยค่ะเพราะว่า I don't speak Taco Bell ซึ่ง Taco Bell คือเราไม่รู้มันแปลว่าอะไรนะ
อืมใช่
คือเขาน่าจะจงใจแบบกวนตีนพูดเลยกวนตีน
เออ
มากๆเลยด้วยค่ะ
เราน่าจะกวนตีนเรา
เออซึ่งมันเป็นการกวนตีนที่บางคนโดนแล้วมันไม่ตลกนะ ไม่ตลกเลย
คนที่เดินไม่สนุกคือบ้านกำลังจะใกล้จะเสร็จแล้วอะ
ก็คือมันเป็นสายที่เวลาบางครั้งเราจะสร้างแบบที่ที่มันติดดินแล้วสิ่งที่เรากลัวก็นี่แหละค่ะมันเกิดขึ้นแล้ว คือแน่นอนว่าเราควรสร้างตรงเสา
อืม
ถ้าบอกว่า part หน้าคือ เราทำกับปั้นหยาอีกเราจะมาสร้างตรงเสากันค่ะ